พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันคลิปนี้ก็มาดูอ่า ทอดกระดูกซี่โครงหมูโรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ หมูนุ่มมากเลยค่ะนี่ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะคมพันก็จะใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือใส่ อ่า ซอสฝาเขียวนะคะ ผงนัวปลายช้อน อร่อยอร่อยค่ะนี่ค่ะ หมักนวดติดเข้ากันดีๆค่ะพี่น้อง อร่อยเลิศรส แต่สามอย่างเกลือซอสฝาเขียว แล้วก็ผงนัวค่ะ นี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ อร่อยอร่อยมาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ มากินน้ำกันนะคะเด้อกระดูกซี่โครงหมูหนึ่งกิโลโคมพันใส่เกลือหนึ่งช้อนชา นะคะ แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียว ซอสฝาเขียวก็ครึ่งช้อนโต๊ะแค่นั้นพอ ผงนัวก็ประมาณปลายช้อนชา อร่อยเลิศรสเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ